She's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming,
รีมิก
like it hurts. See your blessings, she ripped your shirt. Within a second, you'll be coming back, back to second. With your play, I just can't help it. No, you play along, never lead you on. You be saying no, no, then saying yes, yes, yes. 'Cause you're messing with your head. Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับรายการใหม่ล่าสุดของช่องเพจวงไม้เลื้อยแบนด์เป็นรายการภัตตาคารไม้เลื้อยแบนด์จะพาคุณไปชิมอาหารอร่อยๆทุกที่ แต่ผมไม่ได้ไปชิมเองคนเดียว ขอเปิดตัวต้อนรับนักชิมครับ อาจารย์ตาลไม้เลื้อยแบนด์นักชิมของเรา
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมลูกตาไม้เลยฮะ มือกลองไม้เลยครับ
ต่อไปจะทำเป็นออกตระเวนชิมอาหารที่ว่าที่ไหนอร่อยอร่อย
ใช่ ผมว่า แล้วก็ อันไหนที่อร่อยเนี่ยที่ว่าเด็ดเนี่ย เราจะเอามา ให้คุณชม
ไปหมด ไปแต่ถูกๆนะแพงๆไม่ไปเพราะรายการนี้ทุนต่ำมาก
เอ้ย
เดี๋ยววันนี้เปิดตัวด้วยอาหารที่อร่อยที่สุดในจังหวัดลพบุรีสระบุรีเลย
ใช่
ไก่ย่างไม้เลื้อยครับ
เขาว่าเด็ด
<laughs>
เครื่องเขาแน่นจริง
รายการเปิดครั้งแรกต้องเอาง่ายๆก่อนเดี๋ยวพาไปชิมครับไก่ย่างไม้เลื้อยครับผม เดี๋ยวช่วงนี้จะให้จานตาเลือกไก่ก่อนนะครับ
ซื้อไปลองท้องเฉยๆเลยนะ
<laughs> เอาแค่รองท้องพอนะ หยิบเลยหยิบเลย
เพราะชั่วโมงนี้ต้อง
เอาครบทุกอย่างนะ
ส่วนใหญ่เน้นเนื้อ
ฮะ
เน้นเนื้อ
คือจริงไม่เอาฟอร์ม
เออ นี่เราลองท้องแล้วเนี่ย
หายหมดเยอะหมด
แล้วข้าวเหนียวเอา ข้าวเหนียวสัก4 ห่อครับ
ขนาดรองท้องเลยนะ เอาจริงแล้ว
เอาจริง โอ้ชั่วโมงนี้ต้องเอาจริงแล้วครับ
เราเยอะ
นี่เลือกพอเปล่าแค่นี้
โอ้ยพอ
เอาอีกเอาอีก
เหนียวเท่าไหร่สี่ห่อ
โอ้ยหนัง 4 ห่อครับ
เอาอีกไม่น่าจะพอหรอก
4 ห่อ
นี่ครับพังเรียกไก่อยู่ครับ
นะฮะอันนี้เราเอาไปลองท้องก่อนนะฮะช่วงเช้าๆนี้ต้อง กินอาหารเบาๆกันก่อนฮะเดี๋ยวอ้วนกันนะฮะ
เดี๋ยวพาไปชิมกันที่จัดไว้แล้วกันครับพร้อมชิมยังครับ
เอาละฮะ
รีวิวก่อน
รีวิวนะฮะ
มาที่ไก่ย่างไม้เลื้อยอะไรก่อน
ย่างไว้เลยนี่เลยเดี๋ยวซี่โครงก่อนเลยเนี่ย
โครงก่อน นี่ โครงนี่เนื้อแน่นๆนะ
โครงคอนะฮะ
เนื้อแน่นๆเลยเนี่ย
นะฮะ
หนัง
หนังแล้วก็
นี่หนังก็หนังแน่นๆเลยนะนี่
ไม่มีไม้ครับไม่ไม้เล็กนะฮะไม้ใหญ่นะเนี่ย
ไม้ใหญ่แต่หนังน้อย
ปีกฮะ
นี่ปีกนี่ signature ของทางร้านครับผม
ที เด็ดเลย
ช่ำๆเลยฮะ ปีกกลางนะปีกกลาง
ปีก กลางครับ
อันนี้อะไร นี่เนื้อหนัง
เนื้อหนังฮะ เห็นไหม
เนื้อหนังนี่แน่นๆแน่นๆ10
ไม้ใหญ่เลยนะ
บาทนะ
10 บาทนะเนี่ย
มาต่อด้วย
ข้างในฮะตับ
ตับ
นี่
นี่เครื่องเทศแน่นๆครับ
เครื่องเทศเน้นๆ
และ
ตูดไก่โอ้โห
ช่ำๆอีกหนึ่งเมนู
ผมชอบเลยเนี่ย
ตูดครับ
ตูดเลยเนี่ย
ช่วงนี้เริ่มชิมได้เลยครับ
เอาอะไรก่อนดีฮะหรือแล้วแต่เรา
อะไรนะเอาชอบอะไรอ่ะ
ผมมาเหรอ เนื้อดีกว่าวะผม
ชิมเนื้อก่อน
มาชิมเนื้อก่อนนะฮะ ไม่ใช่ไม้เล็กกันเลย
เป็นไง เป็นไงครับ รสชาติ
อย่างไก่ที่อื่นเนี่ย
เป็นไง
มันจะติดหวานหวานเค็มนะฮะแต่ไก่ไม้เลื้อยนี่มันมีกลิ่นเครื่องเทศ
ที่นี่อ่ะ เนี่ย
เป็นกลิ่นเครื่องเทศที่ว่าเป็นที่เราหมักเอง ของดี
ดูนะครับว่าจะหมดหรือเปล่าวันนี้
มันเหนียวข้าวเหนียวครับ
เนื้อหนังแล้วชิมอะไรต่อ
ฟิน บอกเลย
<laughs>
ว้าว
ตูดไหมตูดไหม
ตูดดีกว่า
ตูดช่ำๆเลย
นะฮะ 5 ตูดนะฮะ
โอ้โห เฮียสองตูด ไงฮะ
ตูดไก่ไม้เลยเนี่ย ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณกินที่อื่นอ่ะ คุณอาจจะพลาดจริงๆ
ที่นี่เป็นไง
ของไม้เลยเนี่ยกลิ่นคาวไม่มีนะ
มีแต่
มีแต่กลิ่นเน่าเอ้ย
เฮ้ย ไม่มี
นะไม่มีฮะมันรสชาติแบบ เครื่องเต็มๆอ่ะ คุณ มากินแบบนี้คุณ ได้รสชาติเครื่องเทศที่ดีแล้วก็รสชาติเต็มๆแล้วก็ เนื้อเน้นๆมา อะไรอีกเนี่ยซี่โครงดีกว่า
อ่ะคราวนี้กินรัวๆเลย อุ้ย
ไปหกฮะ
ผมก็กินได้ครับ
ไม่มีใครเห็น
โอ้ลาบข้าวเป็นที่เรียบร้อยครับเจ้าของรายการเหรอ เป็นไงครับ
อิ่มครับบอกฮะ เต็มกระเพาะจริงไก่13 ไม้ไม่ใช่น้อยๆนะบอกฮะ
ฝากไว้หน่อยร้านอะไร
ไก่ย่างไม้เลื้อยฮะหน้าวัดดงศักดิ์นะฮะ
ราคาแพงไหม
แพงสิครับ
ไม่แพง
ไม่แพง มา
อยู่ตรงไหนพิกัด
พิกัดอยู่หน้าซอยสำนักงานไม้เลื้อยครับแถวหน้าทางเข้าหน้าวัดดงศักดิ์ ครับของไปชิมได้ฮะ เด็ดจริงๆจะบอกให้
ติดรายการหน่อยฝากก็ด้วย EP ต่อไป
EP ต่อไป อยากให้ผมไปไหนฮะคอมเมนต์มานะฮะ
<laughs> คอมเมนต์มา
คอมเมนต์มานะฮะผมจะไปชิมให้คุณดู ร้านไหนที่ว่าเด็ดในลพบุรีอ่ะ แท็กมาเลยเดี๋ยวผมไปให้ดู นะฮะ
โอเคครับ
หรือก็
เจอกันใหม่
เพิ่มใหม่ EP หน้า
ฝากติดตามเพจ YouTube ด้วยเพจวงไม้เลื้อยแบนด์แล้ว YouTube ด้วยเดี๋ยวขึ้นให้
เพจ วงมาเดี๋ยวขึ้นนี่ดีกว่า เดี๋ยวขึ้นนะใต้ล่าง
เอาไปก่อนลา
สวัสดีครับ